สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ ประจำเดือนเมษายนค่ะสำหรับชาวลัคนาเมถุนราศีเมถุนจ้า ช่องของนารานะคะยึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ ยี่สิบ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไปให้ใต้คลิปก็ลองไปคลิกทำตามดูเนาะซึ่งช่องของลัคนานะคะยึดอ่า <laughs> ชื่อข้องของนารายึดลัคนาเป็นหลักนะคะผู้ผิดผู้ถูก การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับนารานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านดวงดาวก่อนนะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบให้นะคะที่รัก ในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะจริงๆแล้วชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะคะ ดาวอาทิตย์เนาะสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะเรือนที่สิบเอ็ดของคุณตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาคมมาแล้วนะคะแล้วก็มีดาว ศุกร์สถิตอยู่ด้วยเนาะอืม แสดงว่านะคะชาวลัคนาเมถุนหรือราศีเมถุนเนี่ยจะไปโดดเด่นในเรื่องของการออกงานสังคมนะคะการที่ไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะการ present งานนี้จะโดดเด่นมากนะคะใครที่รอคอยการ launch project หรือการนำเสนออะไรเงี้ยจะเด่นมากและปังมากเนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยให้นึกถึงอาทิตย์เนาะอาทิตย์มันมีพลังมี energy มีแสงเนาะเหมือนเวลาเราทำอะไรมันจะเฉิดฉายมีเสน่ห์ต่อคนหมู่มากทำอะไรก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็จะมาจากการที่เราต้องไปดีลงานกับคนเยอะๆหรือมีเพื่อนฝูงแนะนำนะคะช่องทางการทำมาหากินหรือนำเงินมาให้ก็ได้นะคะในเรื่องของการงานนะคะ ดาวอาทิตย์ทำมุมที่ดีถึงดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนที่นะอันนี้เรือนที่ สิบ สิบ เออการงานนะมีโอกาสมากที่จะไปเกี่ยวข้องกับงานที่นะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือไปเกี่ยวข้องอะไรที่มันแบบ เอ่อในลักษณะที่ต้องใช้ภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะเป็นลักษณะนี้เนาะหรือถ้าเป็นการเงินนะคะก็จะเป็นเงินที่มาจาก การไปดีลงานนะคะอาจจะดีลงานกับคนที่นะคะ ในลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ก็ได้เป็นคนที่อาจจะได้มาจากการเดินทางก็ได้เนาะหรือการดีลงานที่มันเกี่ยวกับพวก export หรือออนไลน์ก็ได้นะการเงินมาจากออนไลน์ก็เด่นนะคะการเงินมาจากการเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาก็เด่นนะคะเกี่ยวข้องจากการเดินทางการ import ของเข้ามาการ export ของเนี่ยเด่นมากนะอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็เป็นในลักษณะแบบนั้นการงานก็เช่นเดียวกันเนาะ ดาวอังคารสถิตอยู่ในราศีของคุณเนี่ยสิ่งแต่ว่ามันทำมุมดีนะอาทิตย์ทำมุมถึงอังคารเหมือนกับว่ามัน blend เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าพฤกเมถุนเนี่ย จะรู้สึกว่าคุณมี energy แบบ คือไม่รู้ว่า energy มาจากไหนจะเป็นอะไรที่แบบมี passion มีฮึกเหิม อารมณ์แบบ ฮึกเหิมลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างคือ energy แบบ เยอะมากอะแล้วเป็น energy ที่แบบไม่กลัวอะไรเลยนะ อุปสรรคอะไรเข้ามาไม่กลัว คืออะไรที่มันสิ่งเสี่ยงเนี่ยคุณไม่กลัว คุณจะรู้สึกแบบว่าคุณกล้าได้กล้าเสียคุณกล้าเสี่ยงคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ เพราะว่า ดาวอังคารมาทำมุมถึงอาทิตย์เนี่ยอังคารมันเป็นอะไรที่มันแบบลุยกล้าได้กล้าเสียไม่กลัวอุปสรรคปัญหา แล้วมันทำมุมถึงอาทิตย์คือ energy คือพลังมันจะแบบล้นเหลือมากคือมุทะลุคือ คือดีนะ มันเป็นข้อดี แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือบางทีเราทำอะไรด้วยแบบความไม่กลัวเออมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาก็ได้ อันนี้สิ่งที่ต้องระวังแต่ดีนะ energy นี้มันจะดี คุณจะมีความรู้สึกว่า ทำอะไรก็ได้ที่มันแบบได้เงินอะไรที่ได้เงินฉันทำหมดทำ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 เป็นในลักษณะแบบนี้คือแบบ เป็นจังหวะเวลาที่มีช่องทางการทำมาหากินเข้ามาเยอะด้วยแหละ แล้วคุณก็เลยแบบ อยากจะทำเงินอะไรให้มันได้เยอะ อยากจะกอบโกยคือแบบ มันเป็น energy ของการเงินมาเต็มมากอะ่ะ เออ หรือการทำงานเนี่ยมาเต็มมาก คือไม่รู้พลังมาจากไหนนะ เพราะว่ามันเป็นการทำมุมของดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารเนาะ แต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ย อังคารมาทำมุมถึงเนปจูนบางทีมันในเรื่องของการงานเนี่ย ระวังในเรื่องของเราตัดสินใจอะไร บางทีเราจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ แล้วก็ทำมุมฉาถึงพุธด้วยบางทีเราไม่ไม่ทันได้คิดด้วยนะ อาจจะเป็นลักษณะคือแบบคิดอย่างเงี้ยพวกนี้คือทำเลยทำเลยทำเลยอย่างที่เราบอกคือคุณกล้าได้กล้าเสียคุณไม่กลัวอะไร แต่ว่าสิ่งที่จะนำมาคือปัญหาที่เราต้องกลับไปแก้ในสิ่งที่เราทำไปรีบๆทำไปแล้วกลายเป็นว่าต้องมาอุดเหมือนเหมือนเราต้องมาปะยางอ่ะเออปะแบบรั่วๆให้พอขับรถไปได้ก่อนแล้วเดี๋ยวยางมันก็รั่วอีก อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเดี๋ยวมันจะทำมุมดีขึ้นหลาย ๆ อย่างในเรื่องของการงานการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะมันดูมันจะดู soft ๆมันจะดู ก่อนหน้านี้มันอาจจะดู soft ก็ได้นะ มันแล้วแต่บุคคลเนาะนาราอ่านดูแบบกลางๆแล้วไม่ได้อ่านเจาะจงคนใดคนหนึ่งพอมันมันทำมุมดีขึ้น แต่ถามว่า soft ลงไปกว่าเดิมไหมมันก็นิดหน่อยนะ เพราะว่า คุณก็ยังมีความเป็นคนตรงๆอ่ะ อืมนะ ดาวพุธย้ายเข้ามาเนี่ยการเจรจาติดต่อสื่อสารเด่นมากลุยงานเต็มที่พบปะผู้คนเจรจาโดดเด่นนะช่วงเดือนเมษานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีดาวเสาร์ทำมุมที่ดีถึง True Node เสาร์อยู่นี่ True Node ของคุณอยู่ในเรื่องของคุณ มันจะเป็นในเรื่องของบางคนเนี่ยถ้าใครวางแผนเรื่องของการที่จะเดินทางต่างประเทศนามองว่าจะได้ข่าวนะ เช่นรอคอยวีซ่ารอคอยการเดินทางต่างประเทศ รอคอยข่าวจากทางไกลนะเราว่าคุณจะได้ข่าวมาทำมุมที่ดีนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมี new moon นะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน new moon มันอยู่ในราศีเมษเนี่ย new moon เหมือนกับการที่เราไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้พบปะเพื่อนฝูงสังคมใหม่ถึงได้ออกงานแล้วพบปะ อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับชีวิตคุณมันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะบางคนอาจจะเพิ่งได้งานใหม่นะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาของการเริ่มงานหรือได้ไปทำอะไรใหม่ๆกับสังคมเพื่อนฝูงนะคะไปได้เที่ยวสถานที่ใหม่ๆพบปะ เพื่อนฝูงใหม่ๆมีเพื่อนใหม่แน่นอนแหละมันเกี่ยวข้องในลักษณะแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยววันที่สิบสี่นะคะเมษาวันที่สิบสี่เมษาดาวศุกร์ตอนนี้มันอยู่เรือนที่สิบเอ็ดเดี๋ยวมันจะย้ายเข้าสู่เรือนที่สิบสองวันที่สิบสี่เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือน ที่สิบสองเนี่ยนะคะอาจจะเป็นในลักษณะมันจะไปเกี่ยวข้องกับความรักซะมากกว่าเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะได้เงินมานะแต่เป็นเงินที่ในลักษณะคือจะเรียกว่าอะไรเงินเทาๆไหมเออเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเงินเทาๆเงินที่ได้มาด้วยเสน่หาอะไรเงี้ยเออมันจะไปโดดเด่นเรื่องนั้นเนาะแต่เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องความรักอีกทีนึงนะเราจะไปอ่านคลิปความรักประจำเดือนพฤษภาอีกทีเนาะดูการงานการเงินนะคะ การเงินวันตั้งแต่กลางเดือนเมษาเป็นต้นไปนะสิ่งที่ต้องระวังคือการที่ เวลาเราจะลงทุนอะไรเนี่ยนะคะระวังนิดนึงเนาะให้ดูดีๆมันมีโอกาสที่แบบเราจะเห็นอะไรไม่ชัดเราจะเห็นอะไรไม่เคลียร์นะคะถ้าจะลงทุนทำอะไรจะซื้ออะไรจะทำอะไรเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลดูดีๆนะคะการเงินเนี่ยถ้าเป็นช่วงหลังเมษาเป็นต้นไปอ่ะนารามองว่าเป็นจังหวะเวลาที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะเป็นจังหวะเวลาที่เก็บเงินได้ก็เก็บอย่าเพิ่งใช้จ่ายเนาะอืมแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบเก้านะคะ เมษาวันที่สิบเก้าเมษาดาวพุธนะมันจะย้ายเข้าสู่ ราศี พฤษภตรงนี้มันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกกดดันเหมือนกันเนาะเช่นรู้สึกแบบนี้อยากพูดแบบนี้แต่มันแบบ พูดไม่ได้เต็มที่อ่ะคุณอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนคือแบบอยากจะพูดอยากจะอะไรคุณจะมีความรู้สึกแบบเก็บกดกดดันนิดนึงเนาะ เนื่องจากว่าเมถุนปกติเป็นคนที่แบบ ชอบพูดชอบสื่อสารชอบเจรจาพอหลังวันที่สิบเก้าไปเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่ากดดันอะอยากจะพูดก็ไม่ได้พูดคือคิดอย่างนึงพูดอีกอย่างนึงก็ได้อันนี้คือเป็นภาวะกดดันนิดนึงเนาะแต่ว่ามันเป็นช่วงพีเรียดสั้นๆคุณไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องตกใจมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเนาะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาให้ดวงดาวมันมาเข้าสู่เรือนที่สิบสองเนี่ยมันเป็นเรือนแห่งศัตรูลับระวังนิดนึงเนาะการพูดอะไรจะนำมาซึ่งการการสร้างศัตรูอันนี้ต้องระวังหลังวันที่สิบเก้าเมษาไปเนาะอาจจะเป็นดวงพฤษภามากกว่านะจ๊ะ อะไรอีก ดาวเสาร์ square ยูเรนัส หลายๆคนน่ะ นารามองว่า ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือเกี่ยวข้องกับออนไลน์เนี่ย มันจะเป็นจังหวะเวลาที่มีความตึงเครียดอยู่นิดนึงนะ ดาวเสาร์ square ยูเรนัสในเรือนที่สิบสองเนี่ย นะคะ มันเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะมันทำได้แต่ว่ามันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะคือเป็นแบบนี้ตลอดทั้งปี นะคะมันมีเรื่องที่ต้องตุกจิกจู้จี้มีเรื่องมีให้แก้ปัญหาเช่นส่งของผิด ใส่ที่อยู่ลูกค้าผิดโอนเงินผิดเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้อันนี้คือต้องระวังเช็คดูดีๆนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมีอะไรอีกอืม สิ่งที่ต้องระวังของเมถุนเดือนนี้นารามองว่า น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารคำพูดอารมณ์โมหะโทสะอันนี้ต้องระวังนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของไพ่ดูซิว่าไพ่จะออกมาเป็นยังไง เดือนนี้เหมือนกับว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้ว ดาวอาทิตย์มันย้ายเร็วเนาะ เมื่อเมษาเนี่ยมันเป็นจังหวะเวลาถ้าเป็นไปได้เมถุนก็ ลุยงานลุยเต็มที่เลย ลุยอย่างเดียวไม่ต้องพูด เพราะพูดแล้วจะนำมาซึ่งปัญหานะคะ อืมทำงานทำเลยเต็มที่นะคะ การสื่อสารเดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณสื่อสารค่อนข้างที่จะ โห จะบอกว่ายังไงดี มันยิ่งกว่าตรงอ่ะ มันแรงอ่ะ คือคุณ สื่อสารได้แบบ เมื่อก่อนอาจจะอารมณ์ดี อารมณ์ชิลๆแต่ช่วงเนี้ย เนี่ย ช่วงอาทิตย์กับอังคารทำมุมถึงกันเนี่ย โอ้โห ตรงไปตรงมาปะชาดะ ไม่ยอมอ่ะ อืม อันนี้คือต้องระวัง แต่ดีนะ energy คุณมาล้นเหลือมาก ทำมาหากินหาเงินแบบ มาเต็มมากอะ ทำงานแบบ เอาตายอะ <laughs> ทำงานคลั่งอะ เงินเข้าอะ เงินกำลังเข้าอะ นะ มา ไพ่ใบแรก ว้าว The Sun เลิศ ใบแรกก็มาดีเลยอะทุกคน นะ บอกเลยว่าถึงบอกว่าเดือนเนี้ย เนี่ยสัญลักษณ์ดาวอาทิตย์ก็มา The Sun คือแบบ Energy ล้นเหลือมาก Justice สิบดาบนะเห็นไหม เพิ่งพูดอยู่ว่าทำงานหนัก Nine of Cups Ten of Cups Temperance Seven of Cups The Lovers and the last one Four of Cups ไพ่ตรงกลางเลิศไพ่ตรงกลางมาก็จบละไม่ต้องอ่านต่อละ <laughs> ขออ่านไพ่ตรงกลางอย่างเดียวเลยได้ไหมอ่ะ คุณมีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ใบ อู้ นะคะ ที่ผ่านมาหลายๆคนรอคอยคำตอบอะไรอยู่หรือเปล่าในเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีคนมา offer หรือมีอะไรเข้ามาทำให้หลายๆอย่าง หรือรอคอยคำตอบในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณได้รับคำตอบนั้นแล้วนะคะ หรือคุณจะได้ข่าวในเร็วๆนี้นะ ซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยต้องบอกว่ามันผ่านจุดที่คุณพยายามทุ่มเทแล้วแบบทำงานหนักมาเยอะ คุณสมควรที่จะได้มันนะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณจะตอบแทนนะ ที่ผ่านมาคุณทำอะไรมาเยอะแยะมาก ทำนู่นนี่นั่น ทำอะไรหลายๆอย่างเยอะมาก แบบทำแบบเหนื่อย แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support คุณดีอยู่โดยเฉพาะคู่ครองหรือคนรักนะ เออ มีไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ มีคู่ครองมีคนรักคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะคะ มีความสุขดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้คือการที่คุณทำงานหนักและทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน เยอะมากแล้วเนี่ยเป็นไพ่สิบดาบ เหนื่อยมากอะเหนื่อยมากแบบ อืม ไม่รู้จะเหนื่อยยังไงอะนะหนึ่งเดี๋ยวนะสิบสองสิบเอ็ดอืมนะเหนื่อยเวอร์วังนะคะ ทีนี้เนี่ยสภาวะเนี่ยเดือนนี้ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปอะนะ ไพ่มันมาดีก็จริง แต่ว่านาราก็ยังอยากให้เจ้าระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของนาราเน้นดวงดาวเป็นหลักด้วยนะ ระวังเรื่องศัตรูลับนะคะ ใครที่นะคะเข้ามาแล้วแบบดูแหม่งๆดูไม่หวังผลดูแบบมาให้เราไปลงทุนนู่นนี่นั่นอันนี้ เบรกไว้ก่อน คิดไว้ก่อน หาข้อมูลดีๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจผลีผลาม คือช่วงนี้จะเป็นอะไรที่แบบเออเออลุยเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนาราอยากจะให้ฉุกคิดนิดนึงว่ามันดูเวอร์ไปไหมมันดูอะไรไปไหมคือแบบหาข้อมูลมา support นิดนึงนะคะเพราะว่าเห็นไพ่สิบดาบมันไปได้หลายความหมายเนาะแปลในเรื่องของการที่โดนหลอกโดนโกงโดนหักหลัง หรือเป็นลักษณะที่คุณทำงานหนักมากถึงขั้นล้มป่วยนี่ก็ต้องระวัง แต่สิ่งที่คุณได้มาเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความสุขความพอใจในชีวิตคุณดีมากเก้าถ้วยเลิศนะคะ The Sun ขึ้นมาตรงกลางหลาย ๆ อย่างดีหมดนะแต่ว่า สิ่งที่ต้องระวังก็ยังเป็นเรื่องของการที่ตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ เพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นมามันเกี่ยวข้องกับอารมณ์นะก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่แล้วก็เน้นดวงดาวเป็นหลักด้วยนะคะ การเงินมาละนะคะไพ่ Knight of Pentacles มาแล้วนะคะ การเงินมาจากการที่นะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีคนปรับเปลี่ยนมี ในอนาคตอันใกล้หรือภายในเดือนนี้หรือบางคนนะวางแผนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินแน่ๆ มันมีเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแน่ๆแหละนะคะ ที่ผ่านมาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจบไปแล้วให้มันจบไป มันถึงเวลาที่แบบต้องเริ่มต้นวงจรชีวิตใหม่แล้ว หลายคนตัดสินใจลาออกจากงานมีโอกาสได้งานใหม่ไหมมีนะคะ มีคนมา offer ให้ด้วย แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะคือแบบคุณอาจจะยังไม่เลือกงานนั้นก็อาจจะแบบอันนี้ยังไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นหรือเปล่านะคะ แต่นะคะจะบอกว่ารับไปเถอะบางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ชอบมันอาจจะไม่ใช่ในระดับแรก แต่มันจะนำมาซึ่งความสุขความสมหวัง มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมา มี The Sun ขึ้นมาหลาย ๆ อย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง Temperance คือมันถึงเวลาที่คุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือบางคนมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่ทำงานนะคะ แน่นอนแหละนะ มันเป็นจังหวะเวลาที่อาจจะต้องไปทำงานเดินทางมากขึ้นนะคะ หรือการที่โดนย้ายไป ไปอีกสำนักงานหนึ่งก็ได้เนาะสำหรับบางคนอาจจะโดนในลักษณะแบบนั้น การเงิน Knight of Pentacles การเงินมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มาแบบเร็วพรวดพราดนะคะ Knight of Pentacles คือการเงินเหมือนกับว่า การเงินเนี่ยคุณมองเห็นแล้วว่ามันอยู่ในอนาคตคุณเห็นแล้วแหละว่ามันจะออกดอกออกผลงอกเงย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มารวดเร็วนะ ต้องบอกแบบนี้ แต่ว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วนะคะ บางคนนะคะวางแผนในเรื่องของการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปทำงานที่ใกล้กับคนรักใกล้กับครอบครัวก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้สุขสมหวังแน่นอนนะคะ แต่ว่าระวังสภาวะเบื่อหน่ายนิดนึงนะ อารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆอะนะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาหมายความว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างมันมีโอกาสยื่นเข้ามาเนี่ยเห็นไหมจักรวาลบอกเธอเอาไปสิเธอเอาไปสิเนี่ยหยิบถ้วยให้แต่เป็นไงไม่เอาอ่ะไม่ชอบไม่ถูกใจ จริง ๆ แล้วบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ มันจะ เป็นไปดั่งใจเราทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นต้องบอกว่ามันมีเหตุผลของมันหลายๆอย่างเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นอยู่ดีๆมันไม่ได้เกิดมันถึงสถานการณ์ของมันมันมีเหตุผลของมันที่ต้องเกิดแต่บางทีใครจะได้อย่างที่ตัวเองหวังมันก็คนบนโลกใบนี้ก็คงแบบสมหวังทุกอย่างแล้วถูกไหมเออบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรับไว้นะไม่ใช่ว่าไม่ดีกำลังจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามากระทบคุณตอนนี้นะคะมันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อรู้สึกอะไรไม่ต้องกังวล ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยบางทีมันเป็นสภาวะอารมณ์ของเราเองสภาวะที่เราใจร้อนไงจะต้องได้ผลผลลัพธ์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็จะอารมณ์หงุดหงิดแต่จริงๆก็ได้ไม่ได้แต่มันช้า นะคะทั้งเรื่องของการงานการเงินคุณไม่ต้องกังวลหรอกคุณได้แน่นอนนะเป็นระวังสภาวะอารมณ์ในเรื่องของความเบื่อหน่ายซะมากกว่าเนาะทีนี้เดี๋ยวนาราจะขอเปิดไพ่สรุปในเรื่องของการงานให้แล้วก็การเงินให้นะคะ ขอสรุปการงานและการเงิน เอาการงานก่อนนะ การงาน การงานนะคะคุณได้ไพ่นะคะ King of Wands แล้วก็ Four of Cups นะคะนี่ Four of Cups ขึ้นมาถึงสองรอบเลยเห็นไหม สภาวะอารมณ์เบื่อหน่ายมากกว่ามีคนมา offer มีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอโอกาสให้นะแต่เราไม่เอาเราจะรู้สึกแบบ ไม่เอาอ่ะเออรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกไม่อยากทำอะไร อะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นคือเหนื่อยเออนะไพ่ King of Cups เป็นในลักษณะเอ้ยไพ่ King of Wands คือ energy มาเลยคือมาเต็มทำไปเถอะเต็มที่ใครที่ทำงานประจำเจ้านายเห็นผลงานคุณแน่นอนนะคะมันมีไพ่ Natural Leader Vision นะ Honor นะคะ Loneliness นะคะก็คือ หลายๆอย่างเนี่ย เรามีคือด้วยความที่เรามีความว่าเป็นผู้นำในตัวอยู่แล้วเราไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาอยู่แล้วเราเป็นคนที่กล้าพูดคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเนี่ยแล้ว King of Wands กำลังจะบอกว่าตอนนี้ที่คุณรู้สึกอะไรว่ามันจะต้องเดินหน้าจะต้องลุยเต็มที่มันเป็นสัญชาตญาณของคุณทำไปเลยเต็มที่นะคะแต่ว่าระวังเรื่องของสภาวะแบบ เราด้วยความที่เราตั้งใจมากแบบมุ่งมั่นมากคือแบบคาดหวังมากเงี้ยกลายเป็นว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้สมดั่งใจเราไปซะทุกอย่างแต่จะบอกว่าคาดหวังได้นะไม่ผิดแต่ว่าสิ่งที่จะตอบแทนมาเนี่ยนะคะมันต้องต้องมีบ้างแหละเนาะใครจะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องนี้ด้วยนะคะยังไงผลงานออกมามันดีแน่นอนอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ต้องบอกแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน The Devil Two of Coins ก็คือสองเหรียญ การเงินระวังภาวะเงินหมุนด้วยนะเนี่ย อืม หาเงินเก่งก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันเนาะเนี่ย เออ นะคะ profit loss นะคะ up down นะคะ time management balance คือ มันเป็นจังหวะเวลาที่คุณต้อง manage การเงินคุณดีๆนะ คุณหาเงินเก่งเงินเข้านะ แต่ว่าเงินก็ใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน ไม่บริหารจัดการเงิน แล้วไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณต้อง manage การเงินให้ดีนะคะ เดือนเมษายนนะคะ ระวังเรื่องการเป็นหนี้เกินตัว การไปเป็นหนี้บัตรเครดิตรูดอะไรที่มันดูเกินตัว อะไรที่มันลงทุนแล้วมันดูแปลกๆ อันนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาคิดหรือไม่หวังดีกับคุณแน่ๆ เข้ามาแล้วแบบเห็นไหมคะ shadow self นะคะ addiction นะคะ tem tem um, temptation นะคะ borders นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า คือมันเป็นเงาของลักษณะแบบสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ เออ หรือการภาวะติดอะไรสักอย่างหนึ่งระวัง เช่นการพนันออนไลน์หรืออะไรที่มันดูเว่อร์ๆที่มันดูได้เงินมาเร็วอะเงินร้อนเข้าใจคำว่าเงินร้อนไหมมันไม่ยั่งยืนนะ อันนี้คือสิ่งที่นาราจะเตือนการเงินภาวะเงินหมุน เก็บเงินดีๆ บริหารจัดการเงินดีๆนะคะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนภายหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมดวงประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาเมถุนราศีเมถุนนะจ๊ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอ่านดวงนะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์ให้แบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนนะคะพฤษภาคมจ้าวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ